อ่ามาต่อกันเลยนะครับมาต่อกันเลยนะครับ ก็กำหนดของครูเนี่ยสอนหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ครูจะไม่ถึงนะแต่ว่ามันตัดทุกๆสิบห้านาทีขออภัยด้วยนะครับ เกมเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นอีกนะครับเช่น หาเส้นทาง ให้กบเนี่ยเอาคือหลักๆเขาบอกว่าเขาจะเอาไอ้กบตัวเนี้ย ไปลงน้ำนะครับแต่ไม่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแล้วให้เพิ่มขึ้น ทีละสี่ ให้เพิ่มขึ้นทีละสี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มขึ้นทีละสี่เนี่ยเริ่มต้นที่ศูนย์กลายเป็นสี่ สี่ก็ต้องบวกสี่เป็นแปด แปดบวก สี่เป็นสิบ สอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก ในข้อสอบสมมติข้อสอบโอเน็ตเขาบอกว่าเขาตัดยี่สิบออก เขาตัดยี่สิบออกนะสมมติเขาตัดยี่สิบออก เขาสีดำป้ายเลย ถ้าเขาตัดยี่สิบออกเนี่ยถ้าเขาตัดยี่สิบออกเนี่ยแล้วเขาให้ยี่สิบสี่มาเลยเนี่ย แล้วก็ไปยี่สิบแปดเนี่ย ให้นักเรียนหา ตัวเลขมาเติมในส่วนที่หายไปตอบได้ไหมครับตอบยังไง ให้เวลาคิด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งห้าวิธีคิดก็คือใครตอบได้บ้าง แน่นอนครับมันเพิ่มขึ้นทีละสี่ใช่ไหมครับสี่ แปด สิบสอง สิบหกแล้วข้ามไปยี่สิบสี่ดังนั้น มันก็ต้องเอาสิบหกบวกสี่ ได้ยี่สิบแล้วก็เช็คอีกรอบเอายี่สิบผลลัพธ์นี้ไปบวกสี่อีกได้ยี่สิบสี่ถ้าถูกก็แปลว่าตัวเลขที่หายไปก็คือสี่นั่นเองเพราะว่ามันเป็นไงมันเป็นไง เพิ่มครูใช้มือเขียนมันเลยไม่ มันไม่เหมือนใช้ปากกานะใช้เมาส์เพิ่ม ทีละ สี่นั่นเองหรือเพิ่มครั้งละสี่นั่นเองนะครับ แบบนี้เป็นต้น ก็รวมๆสิ่งนี้เรียกว่าการบวกแบบอนุกรมนะครับมีความสัมพันธ์กันอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเพิ่มทีละสี่แล้วสลับไปสองแล้วมาบวกห้า อย่างนี้ไม่ใช่อนุกรมนะอนุกรมคือสี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ไล่ไปเลยเมื่อเราท่องสูตรคูณแม่สี่ไปเรื่อยนั่นเอง จนถึงปลายทางก็คือพอทำครบร้อยครั้งก็จะได้สี่ร้อย พอสี่ร้อยแล้วก็ลงบ่อน้ำนี่คือการแก้ปัญหานะครับเป็นโจทย์ coding ง่ายๆการแก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอนเนี่ยสามารถนำไปใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยโดยเฉพาะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับหรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไร robot roboting นะครับคือการเอาเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเอาไปแสดงผลในหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์ทำงานซึ่งในชีวิตจริงเนี่ย หุ่นยนต์มันอยู่รอบตัวเรานะครับ แต่มันอาจจะไม่มีรูปร่างเหมือนหุ่นยนต์นั่นเองมันอาจจะเป็นแค่แขนเป็นแค่ หน้าจอแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถือว่าเป็นหุ่นยนต์หมดเลยนะตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์อะไรดี หุ่นยนต์ ลองหุ่นยนต์สักหุ่นหนึ่ง หุ่นยนต์ทำอาหาร อันนี้ก็ได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็ได้นี่ ไม่รู้บ้านใครมีหรือเปล่านะอ่าแต่ ตอนนี้ยังราคาแพงอยู่ครับ เนี่ยมันจะเดินดูดไปเรื่อยอย่างนี้เป็นรูปบราวน์นะครับ มันก็จะเดินดูดฝุ่นไปเรื่อยนะครับแต่กว่าที่มันจะทำงานแบบนี้ได้เนี่ยมันถูกเขียนโปรแกรมไว้นะครับถูกเขียนโปรแกรมไว้ให้เดิน เมื่อเดินไปเท่าไหร่แล้วจะต้องทำยังไงถึงจะเลี้ยวเมื่อชนสิ่งกีดขวางให้เลี้ยวขวาชนสิ่งกีดขวางอีกให้เลี้ยวขวาวนไปเรื่อยแล้วบันทึกแผนที่ไว้ในตัวโปรแกรมสุดท้ายแล้วห้องก็จะสะอาดนะครับพอทำงานครบ ตามเวลาที่กำหนดหรือพื้นที่ไม่มีฝุ่นให้ดูดแล้วก็หยุดการทำงานเองเป็นต้นครับ นี่เป็นตัวอย่างหุ่นยนต์ง่ายๆ ดังนั้นการเขียนโปรแกรมเนี่ยเอาไปใช้ได้หลายอย่างนอกจากเขียนหุ่นยนต์แล้วเขียนเกมก็ได้นะครับเขียนเกมก็ได้ ปึ๊บ ทีนี้การใช้เหตุผลเนี่ย เมื่อคิดเหตุผลมีคิดขั้นตอนได้เนี่ยก็ให้เราเขียนออกมาเป็น flowchart เป็นผังงานนั่นเองเพื่อให้ชัดเจนแล้วก็สามารถแก้ไขขั้นตอนที่มันยังไม่สมบูรณ์ได้นั่นเอง โดยการ บอกก็ได้วาดภาพก็ได้ใช้สัญลักษณ์ก็ได้แต่วิธีที่นิยมมากที่สุดคือการใช้ ผังผังงานแบบ flowchart นั่นเองนะครับก็คือ คือแบบนี้ มีทั้งตัวหนังสือมีทั้ง ภาพประกอบแล้วก็มีทั้งรูปร่างสัญลักษณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีเส้นบอกอันนี้คือสากลใช้แบบนี้นะครับ ก็ ครั้งหน้ามาต่อทีนี้ตัดเข้าช่วงของการบ้านนะการบ้านนะครับการบ้านคือหน้านี้นะครับการบ้านหน้านี้ รายงานแจกให้แล้วนะ รายงานกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พับกระดาษไม่มีที่สิ้นสุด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 พับกระดาษไม่มีที่สิ้นสุด infinity นั่นเองเอ๊ะมันทำยังไงวะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับนักเรียนนำกระดาษมาแผ่นหนึ่งกระดาษ เอ สี่ มันเป็นยังไงกระดาษ เอ สี่ อ๋อ เอ สี่ paper ขนาดมาตรฐานนะครับกระดาษ เอ สี่ ที่เครื่องพิมพ์ส่วนใหญ่ทั่วโลกใช้กัน อ่ะก็เป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้นะ นำกระดาษ เอ สี่ มานะครับ จากนั้น ปึ๊บ นำกระดาษ เอ สี่ มาตรฐานเขาความกว้าง ยี่สิบเอ็ด ครับ ความกว้าง ยี่สิบเอ็ด หมายถึงว่าด้านนี้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ด้านนี้ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า อันนี้ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ ยี่สิบเก้า นะครับ ให้นักเรียนพับครึ่งแบบนี้ครับ จุดๆๆนี้นะ พับครึ่งปุ๊บ ให้วัดความยาวตรงนี้ใหม่อีกรอบนึง ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พับลงไปอีกครึ่งหนึ่งจุดๆๆ วัดด้วยอะไรแล้วพับอีก ดูซิว่ามือของเราเนี่ยจะเฉียบแค่ไหนจะพับได้กี่ครั้งใครทำได้มากสุดและถูกต้องมีรางวัลให้นะครับเป็นบัตรชมอีสปอร์ตเลยนะ ก็บันทึกไปเริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด พอพับลงไปเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ พับอีกเหลือเท่าไหร่วัดเอาไม้บรรทัดวัดพับพับพับ ครูให้ไปเจ็ดครั้งนะครับในหนังสือให้แค่ห้าครั้งนะครูว่าเราเก่งนะแต่ใครทำได้มากกว่าเจ็ดเขียนลงมาด้วยนะครับสุดยอดนะเดี๋ยวมีรางวัลให้นะ ก็คือพับครึ่งไปเรื่อยนะครับ ขนาดของกระดาษก็จะเปลี่ยนไป เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก ไล่ไปเรื่อยนะส่วนมากเราใช้ขนาด เอ สี่ กับ เอ ห้า นะครับ ถ้ากระดาษมีความหนาหนึ่งมิลล่ะการพับแต่ละครั้งความหนาของกระดาษจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไรไรไร ความหนามันคือตรงไหน ความหนามันคือตรงนี้ครับ นี่คือความหนา นี่คือความ ยาวนี่คือความกว้างส่วนความหนาจะเกิดจากการซ้อนกันหรือการทับกัน ดังนั้นถ้าพูดถึงความหนาแล้วเนี่ย ต้องต้องวาดให้ดูนะต้องวาดให้ดูนะต้องวาดให้ดูนะครับ ขอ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 ปากกาซุบ เฮ้ยปากกากากไม่เอาเอาปากกา อ่า กระดาษแบบนี้นะครับ นี่คือความหนานะความหนานะยังไม่มีนะครับ ขออภัยนะครับ <laughs> เบี้ยวนิดหน่อย คือถ้าเราพับพับครึ่งเนี่ย พับตรงนี้เนี่ยพับลงมาเนี่ย สมมุติว่าตรงนี้มีความหนาตั้งต้นที่หนึ่งมิลใช่ไหม ตรงนี้ก็หนึ่งมิลใช่ไหมครับพอพับลงมาเนี่ยมันก็ต้องหนึ่งบวกหนึ่งใช่ไหมครับพับหนึ่งครั้งความหนาก็เป็นสองแล้วถ้าพับอีกมันก็ต้องสองบวกอะไรจุดๆๆเท่ากับเท่าไหร่ แล้วถ้าพับอีกมันก็ต้องไอ้จุดๆๆไปบวกจุดๆๆอีกนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่า มากที่สุดเท่าที่กำลังมือเราเนี่ย จะทำได้เนี่ย มันทำได้กี่ครั้งกันนะ ข้อหนึ่งนะครับพับหนึ่งครั้งความ หนาแต่ละครั้งจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่แล้วก็ข้อสองถ้าเอากระดาษ เอ สี่ มาพับให้ได้มากที่สุดเท่าที่ร่างกายเราจะพับไหวเนี่ยที่กำลังนิ้วเราจะพับไหวเนี่ย มันพับได้มากที่สุดกี่ครั้ง แล้วแต่ละครั้งเนี่ยพบปัญหาอะไรบ้างเนาะ เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับตัวอย่างเช่นกระดาษขาด เจ็บนิ้วหรือว่ากระดาษเปื่อยหรือว่า มันค่อยๆแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่พับกระดาษจะแข็งแรงขึ้นหรือมันจะค่อยๆอ่อนลงนิ่มลงลองปฏิบัติดูแล้วบันทึกผลลัพธ์ที่ได้นะครับ โอเคก็อันนี้เป็นคลิปสอนครั้งแรกครูขออภัยจริงๆนะครับขออภัยผู้ปกครองขออภัยนักเรียนแล้วก็ขออภัยยันคุณครู ประจำชั้นด้วยนะครับ ที่อาจจะต้องตอบปัญหาผู้ปกครองว่าทำไม คลิปมัน ไอ้ทำไมเรายังไม่ได้เรียนสักทีป .หก เนี่ยนะครับป อื่นเนี่ยครูทำคลิปส่งใน YouTube เรียบร้อยนะครับ แต่ป .หก เนี่ยครูต้องการสอนสด แต่ปัญหาหน้างานของเมื่อเช้าเนี่ยบอกเลยนะครับว่า ครูตั้งเวลาอัปโหลดไว้นะครับ แล้วพอมาถึงเวลาจริงเนี่ยเสียงมันไม่ออกนะครับ ซึ่งครู ครูก็เวลามันมันน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้ว ใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเป็นระบบนี่แหละครับ ย้อนไป มันน่าจะมีผลมาจากโปรแกรมที่ครูใช้ตัดต่อคลิปนะครับ เพราะว่าครูลองทำซ้ำก็เสียงไม่ออก ครูก็เลยต้องโหลดโปรแกรมใหม่มาเปลี่ยนชั่วคราวนะครับ ก็ขออภัยด้วยจริงๆครับ แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยปัญหานี้ก็จะไม่เกิดใช่ไหมเพราะเราแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว debug แล้วครับ ครูก็จะไม่ใช้โปรแกรมนั้น หรืออัปเดตโปรแกรมนั้นให้มันใช้ได้ วันนี้ก็ขอจบการสอนครั้งที่หนึ่งประจำวันที่ สาม มิถุนายน หกสี่ เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ วิชานี้ก็มีความสำคัญ เพราะว่า มันใช้ในการ สอบโอเน็ตเพื่อเข้ามหนึ่งในวิชาคณิต ไม่ใช่คณิตสิ วิทยาศาสตร์นั่นเอง อ้าววันนี้ไปก่อนแล้ว พี่หมาไปก่อนแล้วจ้า สงสัยอะไรยังไงเนี่ย ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์เดิมที่เราเคยอยู่ในห้องเทคโนกันนะครับ ครูไม่ได้ลบไปไหน ทักมาก็ยังเจอครู ถึงแม้เราจะขึ้นไปอยู่ป .หก แล้วก็ยังทักมาได้ครับโอเค แต่ครูจะสร้างห้องใหม่นะ แต่ห้องเก่าไม่ลบ วันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย วู้